สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ วันนี้จะมาจัดให้พิเศษเลยนะครับ วันเด็ก <laughs> วันเด็กครับ ชุดนี้มีอยู่ 8 ตัว 2 แม่นะครับ พ่อเดียวกัน แม่จะเป็นสายหนึ่งเหนือนะครับ ก็จัดให้พิเศษนะครับ คู่ละ 8 ใบแดงนะครับ หรือว่าจะยกเลยก็ได้นะ ยกเลยก็เอายังไงอะ ถ้ายกเลยก็ขอ 25 ใบแดงพร้อมส่งนะครับ หรือว่าถ้าแบบเป็นคู่ก็คู่ละ 8 ใบแดงนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ พ่อนี่เป็นลูกชายเซ็นทอร์นะครับ ของเสี่ยโอมสิงห์หมัดสั่ง แม่เนี่ยเป็นสายหนึ่งเหนือนะครับ หนึ่งเหนือ <coughs> แม่นี้ก็แม่เนี่ยเป็นแม่ไก่ที่ให้ลูก มีผลงานแล้วนะครับ แม่นะครับ สองแม่เลยนะครับ ก็นี่ครับ ถ้าเป็นคู่นะครับ คู่ละ 8 ใบแดงนะครับ ผู้เมียนะครับ ถ้ายกเลยนะครับ ชุดนี้ก็ 25 ใบแดงนะครับ พร้อมส่งนะครับ โอเค สนใจติดต่อได้เลยครับผมนะครับ ชุดพิเศษนะครับ วันเด็กครับผม โอเค